อาเล็ก ธีรเดชเซ็งแรงคิดถึงโบว์ เมลดาตัวไกลใจห่างนับวันรอกลับมาหา เรียกว่าเป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่ด้วยกันทุกวันยิ่งเป็นแฟนกันด้วยเนี่ย ถ้าไม่คิดถึงก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เช่นเดียวกับพระเอกนางเอก อาเล็ก ธีรเดชและโบว์ เมลดาที่งานนี้ฝ่ายนางเอกนั้นต้องไปทำงานไกลกัน ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าน่าจะคิดถึงกันมากเลยทีเดียว โดยล่าสุดหนุ่มอาเล็กนั้นก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า บอกเลยว่าไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้พระเอกหนุ่มอย่างอาเล็ก ธีรเดชนั้นหายเซ็งได้ เมื่อตัวไกลแต่ใจไม่ห่างกับหวานใจสาวโบว์ เมลดา เซ็งครับยังไม่มีอะไรทำให้หายเซ็งได้ เข้าใจว่าไปทำงานไม่ได้งองแงคือแค่คิดถึงนั่นแหละ ซึ่งส่วนตัวเองก็แค่อยากเจอทั้งที่เจอไม่ได้ ก็เลยเป็นสาเหตุให้ช่วงนี้รู้สึกเซ็งๆเฉยๆ แต่โดยส่วนตัวของทั้งคู่แล้วจะแชทบอกแชทหากันตลอด ซึ่งอาเล็กนั้นจะเป็นคนรายงานบ่อยกว่า เพราะว่าโบยุ่งมาก ซึ่งงานนี้หลายคนนั้นก็อยากรู้ว่าจะนับวันรอวันกลับมาไหม ซึ่งอาเล็กก็บอกว่ารอสิครับ น้องกลับมาวันเกิดพอดี ไม่หวังของขวัญอะไร แค่ชวนไปทำบุญ เพราะคุยกันไว้แล้ว น้องกลับมาเช้าพอดี แต่ถ้ากลับมาแล้วเหนื่อยก็คงให้พักก่อน ซึ่งการฉลองในวันนั้นคงมีออกมาให้เห็นผ่านโซเชียลทั้งคู่แน่นอน เพราะโบเป็นฝ่ายจองร้านอาหารเอง ทำให้อาเล็กรู้สึกดีใจมากๆ ไม่อยากได้อะไรอยู่แล้ว กลับมาเถอะ ไม่ได้หวังอะไร หวังแค่กลับมา แต่ถามว่าติดแฟนไหม ให้เรียกว่าใช้ชีวิตด้วยกันจนชินมากกว่า และถ้าหากใครจะหาว่าคลั่งรักก็คิดว่าก็ดีที่จะรู้สึกคลั่งหรือรู้สึกดีกับความรู้สึกนี้อาเล็กกล่าว เอาเป็นว่าก็รอชมของขวัญวันเกิดพร้อมความรู้สึกคิดถึงกลับมาแชร์รูปหวานๆให้ได้ชมกันด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ